ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันเหมือนกันค่ะที่จัดขึ้นในจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าจัดมาที่อำเภอเมืองยะลาค่ะสำหรับการแข่งขันดริปกาแฟค่ะกับงาน Coffee Run Classic and Festival 2024 ค่ะในขณะที่สีสันงานบอลลูนในงานกาแฟนะคะก็มีผู้ชมเข้าไปร่วมชมกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีผู้ร่วมเข้าชิงประชันฝีมือการแข่งขันดริปกาแฟจำนวน 24 คนโดยแต่ละคนค่ะพกใจกันมาเต็มร้อยเพื่อพิสูจน์ฝีมือการดริปกาแฟให้หอมกลมกล่อมรสชาติถูกปากถูกใจทุกคนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะการจัดงานดังกล่าวนะคะเป็นการแข่งขันดริปกาแฟครั้งแรกของจังหวัดยะลานะคะโดยใช้กติกาที่เป็นมาตรฐานกรรมการตัดสินทรงคุณวุฒิ4ท่านค่ะนอกจากรางวัลที่ได้รับสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะอันดับ1 2 3 และ 4 ตามลำดับแล้วค่ะก็ยังมีรางวัลพิเศษจากเวที Thailand Brewery League นะคะเป็นตั๋วเข้าการแข่งขันสนามไหนก็ได้ผู้ชนะที่1และที่2โดยรางวัลที่1ค่ะได้รับรางวัล 6,000 บาทพร้อมตั๋วแข่งขัน Thai Brewery League นะคะและก็รางวัลที่2ค่ะเงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมตั๋วแข่งขัน Thailand Brewery League และรางวัลที่3นะคะเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมตั๋วแข่งขัน Thailand Brewery League นะคะและรางวัลที่4ค่ะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะขณะที่บรรดาประชาชนนะคะแห่ร่วมงานเทศกาลกาแฟนะคะ Coffee Run Classic Festival 2024 ในคืนที่ 3 กันจำนวนมากทีเดียวค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางทีมงานก็ได้นำบอลลูนนะคะของทางทีมงานสิงห์พาร์คเชียงรายจำนวน 3 ลูกค่ะมาโชว์เพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานเพิ่มความสนุกสนานให้กับงานด้วยค่ะได้รับความสนใจจากบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะร่วมถ่ายรูปชมลูกบอลลูนกันอย่างคึกคักค่ะ
ค่ะขณะที่ไฮไลท์ที่เวทีกลางของการจัดงานค่ะก็จะเป็นการแข่งขันดริปกาแฟบรูเวแชมเปี้ยนชิพในรอบชิงชนะเลิศค่ะซึ่งมีผู้ผ่านเข้ารอบจำนวน 4 คนทั้งจากพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีสงขลาโดยมีผู้ประกอบการร้านค้าประชาชนเข้าร่วมชมร่วมเชียร์ผู้เข้าแข่งขันจากจังหวัดตนเองค่ะส่วนผลการแข่งขันปรากฏว่าผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นของคุณแฟรงค์ภัทรชาติเอี่ยมโอภาสค่ะได้รับเงินรางวัล 6,000 บาทพร้อมตั๋วการแข่งขัน Thailand Brewery League ค่ะซึ่งงานก็จะจัดขึ้นวันนี้วันสุดท้ายค่ะจัดที่พิพิธภัณฑ์ผังเมืองยะลาค่ะสวนสีเมืองเทศบาลนครยะลาค่ะสำหรับใคร
ค่ะ ค่ะ